เกิดอะไรขึ้น บอสโจโดนอุ๋งอิ๋งแกล้งกลางไลฟ์สด ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้ว สมกับฉายาพ่อลูกคู่บุญอีหลีเนาะครับผมเนาะสำหรับบอสโจกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ไปร่วมออกรายการโต๊ะหนูแหม่มและน่าจะมีการถ่ายรายการหม่ำโต๊ะเดียวด้วยหรือไม่เพราะเห็นมีรูปเนาะครับผมเนาะทางอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็ทีมงานนักแสดงภาพยนตร์คายอ้อเนาะครับผมเนาะได้ร่วมถ่ายกับทางพี่หม่ำมกจกแล้วก็ทางคุณแพรรี่ในรายการหม่ำโต๊ะเดียวเนาะครับผมช่วงบ่ายๆพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาก็ได้มาร่วมสัมภาษณ์เนาะครับผมเนาะคลื่นวิทยุเก้าสิบรักไทย ต้องบอกว่าสู้คักอีหลีเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเฮาแต่มีช่วงหนึ่งนะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาจับกล้องไลฟ์สดของทางพ่อโจเพิ่นแล้วก็เอามาเว้าเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาจะพูดถึงบอสโจว่าอย่างไรจะแกล้งบอสโจขนาดไหนแกล้งแบบเผาขนด้วย อยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อครับ
พ่อโจเฮ็ดบาปหล้าแรงค่ะ แบบปล่อยให้หล้าอยู่ผู้เดียว แต่ขนาดไปถ่ายละครเมื่อวานนั้นเลายังปล่อยให้หล้าอยู่ผู้เดียว หล้าเมื่อยแรง หล้าเฮ็ดงานแบบเมื่อยเมื่อย แล้วเลาก็บ่สงสารหล้าเดะ คือ
ต่อจากอันเดิม ต่อจากอันเดิมมีแต่คนถามว่า
หล้าบ่อยากเว้าอิหยังมากมายดอกค่ะ เว้าไปก็ส่ำเก่าค่ะ
นั่นเผาพ่ออีกแล้วเผาพ่ออีกแล้ว
<laughs>
เผาพ่ออีกแล้ว
หล้า หล้าบ่ได้เผา <laughs>
สมปอง
อีหลีเดะค่ะ หล้าเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยแล้ว ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ แบบ
เพราะว่าข้างหลัง
ปล่อยให้หล้าอยู่คนเดียว หล้าก็เลยต้องอยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหมค่ะ
หัวใจเหรอ
อันนี้เราเราถ่ายรูปยังไม่ได้นะกวางเพราะไฟ
ได้ได้ได้
เหนื่อย แบบ
ไฟอะเปิดได้
บ่อยากเว้ามากมายนะค่ะ แต่ขอเว้าแหน่ค่ะเพราะว่าก็อยากเว้าค่ะ
ไฟอะเปิดให้สว่างกว่านี้ได้แล้วถ่ายรูปอะได้
ก็แบบจั่งซี้ล่ะค่ะ แบบพ่อโจเลาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หนูก็
นี่วาดรูปหมดวาดรูปต่อเติม
สู้อยู่ค่ะ หนูก็สู้อยู่ สู้
จริง
สู้อยู่ หนู หนูเข้าใจอยู่ว่าพ่อโจ้เป็นผู้บริหาร แล้วหนูก็เป็นลูกน้อง หนูก็เลยต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะค่ะ ก็เข้าใจอยู่ เพราะ <laughs>
โอ้โอ้เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วมันแกล้งพ่อเพื่อนน่ะพ่อใจร้ายได้ได้แกล้งพ่อแล้วนะ
ไม่ล่ะบอกก่อนแล้วยังมีคำบอกหลายอยู่
โมพอแล้วพอแล้ว
บ่คันนิดเดียวนิดเดียว
อะไรพูดอะไร
ไม่อย่าพูดใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อะไร
เป็นบ่พอ กะให้เว้าน้อยเดียวเนาะค่ะเนาะเว้าน้อยเดียว
ใกล้ถึงยังกี่นาที
ก็
อีกสิบนาที รอได้แล้ว
หนูก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นแบบนี้
หนูกลัวพี่รีบ
ก็เหนื่อยมากใจ เหนื่อยบ่เหนื่อยค่ะเพราะว่าหลามึนอยู่
เราตั้งไฟเราเอาฝั่งนี้เนาะสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอาแหม่มก่อน เดี๋ยวเอาแบบพี่
ห้ามมีดราม่าเด้อค่ะหลาเว้าเล่นซื่อๆ กะจั่งซี้ล่ะค่ะ แบบมามางานยามใดก็ให้หลาไปท่าว่าพ่อจะมาถึงแล้วพ่อจะมาถึงแล้วก็บ่มาฮอดจักเทื่อแล้วหลาก็ท่าเป็นชั่วโมงแล้วมาตั๋วหลาให้หลาไปหน้างานแล้วบัดเทื่อนี้แล้วพอหลาไปหน้างานแล้วพ่อบ่ได้ออกจากหม้องนอนอยู่ก็มีหลาก็เลย โอ้ยนั่นจะแม่นนัดบ่เป็นนัดอีหลีเด้อ
ต่อไปเรื่อย
อีหลีล่ะเว้าความจริง นัดหลาประมาณบ่ายสามเพิ่นมาห้าโมงแลงจั่งซี้แหมค่ะหลาก็เลยเมื่อยใจแรงเวลาโทรไปหาก็ลางเทื่อก็อยู่ห้องนอนอยู่งัวเงียงัวเงียอยู่หัวฟูว่าซั่น
บ่มีดอกบ่มีดอก
มีโพดนี่คือความจริงอุ๋งอิ๋งบ่เคยตั๋วไผค่ะ
แบบเผาแบบไม่มีอะไรเหลือเลยทีนี้ โอ้ เผาแบบ โอ้โห
แล้วส่วนใหญ่คนที่ดูนี่เขาเชื่อไหมคะ ส่วนใหญ่เชื่อใคร
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เชื่อพ่อไง
จริงๆขอดู
ปกติเอาขอดูดิเอา
ส่วนใหญ่แล้วเชื่อเชื่อพ่อโจหรือว่าเชื่ออุ๋งอิงคะ
เอาพิมพ์มาหน่อยช่างกันนะ
เชื่ออุ๋งอิ๋งกดหนึ่งค่ะ
เชื่ออุ๋งอิงกดหนึ่งเลขเด็ดนะคายอ้อคายอ้อนี่มีแต่หนึ่ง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 ทั้งนั้นเลยอ่ะ หนึ่ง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 
โอ้โอ้ตายกู
โอ้โหหนึ่งมาเป็นตองเลย
ไหนเห็นบ่หนึ่ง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 สุดยอดค่ะพี่น้อง
ถือเผาแบบบ่มีหมองอยู่เลย ถือเผาแบบชิ้นดีเลยวันนี้ โอ้โห
พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะตาฮักคักบ่อีหล่าน้อยเฮา ตาฮักคักเนาะครับผมเนาะถูกใจเพิ่นพร้อมได้แกล้งพ่อเพิ่นหัวเราะแบบถูกใจเพิ่นคักเนาะครับผมเนาะอ่าเมื่อวานนี้ ก็เป็นภาพบรรยากาศตาฮักตาฮักเนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานได้เก็บเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ดูให้มีความสุขเนาะครับผมเนาะคืออย่างอีหล่าน้อยเฮาว่าล่ะพี่น้องแกล้งพ่อโจซื่อๆเด้ออย่าดราม่า ผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาอีหลีเนาะครับพี่น้อง เข้าใจตรงนี้ แล้วเชื่อว่าเบิ่งคลิปนี้ไปก็ยิ้มไปนำมีความสุขนะครับผมเนาะที่เห็นพ่อกับลูกเพิ่นหยอกกันเพิ่นกวนกันแบบนี้ สมกับคำว่าพ่อลูกคู่บุญ ในไลฟ์สดยังมีอะไรอีกเยอะนะครับผมเนาะผู้ใดอยากเบิ่งแบบเต็มๆ สามารถไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับผมเนาะทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อมีอะไรอีกเยอะเลยในไลฟ์สดนั้น พี่น้องจะได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะได้ความสุข ได้ความอบอุ่นในไลฟ์สดอย่างแน่นอน หลังจากอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะร่วมรายการคลื่นวิทยุ เก้าสิบ รักไทยเรียบร้อยพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาก็ได้เดินทางกลับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับผมเนาะมื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาน่าจะไปที่โดมพี่น้องที่บ้านแพง เพราะวันนี้มีการออดิชั่นตอนบ่ายสองมื้อวานอยู่กรุงเทพพี่น้องมื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาจะอยู่บ้านแพงมหาสารคาม ต้องบอกว่าสุดยอดอีหลีเนาะครับผมเนาะสำหรับอีหล่าน้อยเฮาสู้คัก สมกับคำเว้าคำสัญญาที่อีหล่าน้อยเฮาเว้าไว้อีหลีเนาะครับผมเนาะหล้าบ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของหล้าสู้เพื่อวง เพื่อพี่ๆในวงจะได้มีงาน นี่คือคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาผู้ใดจำได้แหน่ยกมือขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็เอาความตาฮักเนาะพี่น้องของอีหล่าน้อยเฮามาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ความตาฮักความสดใสของอีหล่าน้อยเฮาผมเชื่อว่าสร้างความสุขให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้อย่างแน่นอนบ่มากก็น้อย ในคลิปนี้ครับบ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม